สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Go Comments เราจะมาเล่าเรื่องของผู้หญิงญี่ปุ่นคนหนึ่งให้ฟังครับ เธอชื่อยูริโกะ เคยทำงานบริษัทที่โตเกียว ใช้ชีวิตแบบเป๊ะทุกนาที ทุกเช้าเธอต้องตื่นตีห้าฝ่ารถไฟแน่น ๆ เข้าออฟฟิศตรงเวลา กินข้าวเที่ยงแค่ สิบห้า นาที แล้วทำงานยาวถึงสองทุ่ม จนวันหนึ่ง เธอตัดสินใจย้ายมาอยู่เมืองไทย ตอนแรกเธอก็ยังเป็นแบบเดิม เร่งรีบ กดดัน คิดมากกับทุกเรื่อง แต่พออยู่ไทยไปเรื่อยๆ ยูริโกะบอกว่า เธอเริ่มยิ้มกับคนรอบข้าง พูดช้าลง ใจเย็นขึ้น และที่น่าทึ่งคือ เธอบอกว่า เธอกลายเป็นคนที่ตัวเองไม่เคยคิดว่าจะเป็น ไม่ใช่เพราะเมืองไทยดีกว่าญี่ปุ่น แต่เพราะคนไทยสอนเธอด้วยความเงียบๆ วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวของคนต่างชาติจากหลายประเทศ โดยเฉพาะคนเอเชียที่บอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปจริง ๆ หลังมาอยู่ประเทศไทย แล้วเราจะได้รู้ว่าเมืองไทยไม่ได้แค่เป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่อาจเป็นสถานที่ที่เปลี่ยนใจคนได้จริง ๆ
หลังจากย้ายมาอยู่ในประเทศไทยได้ไม่นาน ชายชาวญี่ปุ่นชื่อเคนจิ ซึ่งเคยทำงานในแวดวงโฆษณาใจกลางโตเกียว ก็เริ่มสังเกตว่า ตัวเขากำลังเปลี่ยนไปทีละน้อย โดยที่ไม่รู้ตัว ในญี่ปุ่น เคนจิเคยเป็นคนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบทุกวัน การมาสายหนึ่งนาที อาจทำให้รู้สึกผิดจนทั้งวันหมดอารมณ์ การตอบไลน์ช้าเกินไป อาจทำให้ถูกเพื่อนร่วมงานตำหนิ หรือแม้แต่การยิ้มก็แทบไม่มีโอกาสเกิดขึ้นนอกเวลางาน แต่ที่กรุงเทพ เคนจิเริ่มพบเจอสิ่งที่แตกต่าง เขาสังเกตเห็นว่า แม้จะอยู่ในเมืองหลวงที่รถติดอันดับต้นๆของโลก แต่คนไทยจำนวนมากกลับไม่แสดงความหัวเสียออกมาง่ายๆ ร้านอาหารอาจจะช้ากว่าที่คาดไว้ แต่พนักงานก็ยิ้มให้ พร้อมพูดว่า ขอโทษนะคะ รอนิดนึงนะพี่ ด้วยน้ำเสียงจริงใจ จากสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ เคนจิเริ่มรู้สึกว่าทำไมที่นี่ถึงมีบรรยากาศที่ไม่ตึงเครียดเหมือนในโตเกียว จากการสังเกตซ้ำๆในชีวิตประจำวัน เคนจิเข้าใจว่าคนไทยไม่ได้ชิลเพราะขาดความรับผิดชอบ แต่เป็นเพราะวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับการรักษาน้ำใจ และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างกลมกลืนมากกว่าการแข่งขันตลอดเวลา ในบทความของ นิปปอน ดอท คอม ปี สองพันยี่สิบสอง ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจว่า คนญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งที่มาอยู่ในเมืองไทย มักบอกว่าที่นี่สอนให้พวกเขาผ่อนคลายความเข้มงวดในใจตัวเองได้เป็นครั้งแรก สำหรับเคนจิแล้ว ความเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ อย่างการไม่โมโหเวลาแท็กซี่ขับอ้อม หรือรออาหารในร้านข้างทางช้านิดหน่อย เขาเริ่มนั่งนิ่งๆ ฟังเสียงรอบตัว เริ่มมองเห็นรอยยิ้มของคนแปลกหน้า เริ่มเข้าใจว่า โลกไม่ต้องรีบตลอดเวลา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงภายในที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าการย้ายประเทศ แม้จะใช้ชีวิตในไทยมาหลายปี แต่สิ่งที่ยังทำให้ชายชาวญี่ปุ่นคนนี้ประหลาดใจอยู่เสมอ คือนิสัยของตัวเองที่เปลี่ยนไปแบบไม่รู้ตัว เขาเล่าว่าสมัยอยู่ญี่ปุ่น เขาเคยเป็นคนตรงเวลาแบบเป๊ะทุกนาที ค่อนข้างจริงจังกับกฎเกณฑ์ และไม่ชอบให้มีอะไรผิดแผนแม้แต่นิดเดียว แต่พอมาอยู่เมืองไทยนานเข้า ความยืดหยุ่นก็เริ่มซึมเข้าไปในตัวเขาทีละน้อย จนตอนนี้เขากล้าพูดว่าเขากลายเป็นคนใจเย็นลงเยอะ เขาเริ่มมองว่าการมาสาย ห้าถึงสิบ นาทีไม่ใช่เรื่องใหญ่ หากตั้งใจและสื่อสารกันดี และที่สำคัญ เขากล้าขอโทษและให้อภัยมากขึ้น ซึ่งสำหรับสังคมญี่ปุ่นถือเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนพอสมควร อีกอย่างที่เขารู้สึกว่าไทยเปลี่ยนเขาคือวิธีการสื่อสาร เขาเคยชินกับวัฒนธรรมการสื่อสารทางอ้อมของญี่ปุ่น ที่ต้องระวังคำพูด ไม่พูดตรงไปตรงมา และหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แต่พอมาใช้ชีวิตกับคนไทย เขากลับรู้สึกสบายใจที่สามารถพูดสิ่งที่รู้สึกจริง ๆ ได้มากขึ้น โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมองว่าเสียมารยาท เขาบอกว่า คนไทยเปิดรับฟัง และพร้อมจะหัวเราะกับความผิดพลาดมากกว่าจะตัดสิน เขายังยกตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ที่เปลี่ยนพฤติกรรมเขา เช่น สมัยก่อนเวลารอคิวอะไรนานๆ เขาจะรู้สึกหงุดหงิดมาก แต่ตอนนี้กลับนั่งรออย่างสงบ บางทียังนั่งดูนกดูไม้ หรือคุยเล่นกับคนแปลกหน้ารอบๆตัวได้อย่างมีความสุข เขาบอกว่าความชิลของคนไทยเป็นพลังบางอย่างที่ค่อยๆ เปลี่ยนคุณไปโดยไม่รู้ตัว นอกจากเรื่องความใจเย็น เขายังยกตัวอย่างเรื่องวัฒนธรรมการให้อภัย เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่มักเก็บอารมณ์และคาดหวังว่าคนรอบตัวจะทำตามมาตรฐานเดียวกัน แต่ในไทยเขาเห็นภาพตรงกันข้าม คนไทยพร้อมจะหัวเราะกับความผิดพลาด และพูดว่าไม่เป็นไรได้อย่างจริงใจ คำว่าไม่เป็นไรของคนไทยไม่ได้แค่ปลอบใจเท่านั้น แต่เป็นวัฒนธรรมที่ทำให้ใจคนเบาขึ้นจริง ๆ เขาเล่าอีกว่าเคยมีครั้งหนึ่งที่เขาทำกระเป๋าสตางค์หล่นไว้ในร้านข้าวตามสั่ง แล้วกลับไปอีกทีหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมง ปรากฏว่าคุณป้าร้านข้าวยังเก็บไว้ให้ และพูดพร้อมรอยยิ้มว่า โชคดีนะคะที่ยังได้คืน เขาถึงกับอึ้งและบอกว่าที่ญี่ปุ่น ถ้าคุณทำหล่นในสถานีรถไฟ อาจได้คืนจากระบบ แต่ไม่ได้มีใครมานั่งยิ้มให้คุณแบบนี้แน่นอน สิ่งเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกว่า ประเทศไทยไม่ได้แค่เปลี่ยนที่อยู่ของผม แต่มันค่อยๆ เปลี่ยนตัวตนของผม ให้มีความสุขกับชีวิตมากขึ้น โดยไม่ต้องถูกต้องทุกครั้งเสมอไป มีคนญี่ปุ่นอีกคนที่บอกว่าตัวเองเปลี่ยนหลังใช้ชีวิตทำงานในไทยมาหลายปี คุณโยชิดะได้เล่าให้ฟังว่าเริ่มสังเกตว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในเมืองไทยที่นี่ มีความใกล้ชิดกว่าที่ญี่ปุ่น แม้เขาจะพูดภาษาไทยได้เพียงระดับพื้นฐานในช่วงแรก แต่เพื่อนบ้านและผู้คนรอบตัวก็ยังคงทักทาย ชวนคุย และแสดงออกถึงความจริงใจ โดยไม่คาดหวังอะไรตอบแทน ซึ่งแตกต่างจากความสัมพันธ์แบบไม่ยุ่งกับคนแปลกหน้าที่เขาเคยชินในโตเกียว เขาเล่าว่าในญี่ปุ่นการไม่พูดไม่สบตา ถือเป็นมารยาทและการเคารพพื้นที่ส่วนตัว แต่ในไทยความเงียบกลับถูกตีความต่างออกไป บางครั้งการเงียบอาจถูกมองว่าไม่เป็นมิตร หรือไม่อยากสุงสิง ซึ่งทำให้เขาเริ่มเข้าใจว่าวิธีสื่อสารของคนไทยนั้น มักมีสีสันและมีความเป็นกันเองมากกว่า โยชิดะยังยอมรับว่าตัวเองเปลี่ยนไปมาก เขากลายเป็นคนที่ยิ้มง่ายขึ้น กล้าเริ่มบทสนทนากับคนแปลกหน้า และมองว่าความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง มีความสำคัญกว่าที่เขาเคยให้คุณค่าเอาไว้ สิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนคือ คนไทยจำนวนมากให้ความช่วยเหลือโดยไม่ต้องมีเหตุผล อย่างเช่น การที่เพื่อนบ้านช่วยสอนภาษาไทยให้เขาโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย หรือแม่ค้าแถวบ้านที่มักเตือนเขาเรื่องราคาแพงเพื่อไม่ให้ถูกหลอก เพราะรู้ว่าเขาเป็นชาวต่างชาติ เขายังสะท้อนว่าความสัมพันธ์แบบใกล้แต่ไม่รุกรานของไทยนั้นทำให้เขารู้สึกเป็นมนุษย์มากขึ้น ในสังคมที่ทุกคนสามารถมองหน้ากันและยิ้มได้ แม้จะไม่รู้จักกันก็ตาม
เมื่อเวลาผ่านไป โยชิดะเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนต่างชาติในไทยอีกต่อไป แต่กลายเป็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งของชุมชนในเมืองไทย สถานที่ที่เขาเลือกเป็นบ้านหลังที่สอง เขาเล่าถึงวิถีชีวิตประจำวันที่ตอนแรกอาจดูวุ่นวายหรือไม่มีระเบียบในสายตาคนญี่ปุ่น แต่เมื่ออยู่ไปนานๆ เขากลับค้นพบเสน่ห์ในความใช้ชีวิตของคนไทยในหลายเรื่อง เช่น การไม่เร่งรีบกับเรื่องเวลา การมีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตทำให้เขาเครียดน้อยลงกว่าตอนใช้ชีวิตในโตเกียวเป็นอย่างมาก เขาเล่าว่าเคยหลงทางในต่างจังหวัด ขับรถผิดเข้าไปในซอยแคบๆ แต่ชาวบ้านกลับช่วยโบกรถพาออกทางที่ถูก ไม่ใช่แค่คนเดียว แต่ช่วยกันทั้งกลุ่ม เขาพูดด้วยความประทับใจว่าไม่มีใครหัวเราะเยาะผม ไม่มีใครมองว่าผมเป็นปัญหา มีแต่คนอยากช่วยจริง ๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่เขาไปเที่ยวจังหวัดชัยนาทขับรถผิดเข้าไปในหมู่บ้าน ตอนนั้นเป็นช่วงเย็นแล้วเขาเริ่มตื่นตระหนกเพราะไม่รู้ว่าจะออกไปทางไหน ทันใดนั้นก็มีคุณลุงคนหนึ่งเดินมาถามว่าหาทางออกใช่ไหม พอรู้ว่าเขาหลงทางคุณลุงก็ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านมาช่วย ไม่ถึง ห้า นาทีมีคนมาช่วย สี่ถึงห้า คน แต่ละคนพูดกันว่าจะพาไปส่งที่ถนนใหญ่ที่ไหน ที่ประทับใจที่สุดคือพอรู้ว่าผมเป็นคนญี่ปุ่น เขายิ่งตื้นตัน พูดว่า โอ้ คนญี่ปุ่นมาเที่ยวจังหวัดเรา แล้วก็ชวนไปกินข้าวที่บ้านด้วย โยชิดะเล่าด้วยรอยยิ้ม ตอนนั้นผมคิดว่าถ้าเป็นในโตเกียวคนญี่ปุ่นคงไม่ช่วย หรือถ้าช่วยก็แค่บอกทิศทางแล้วจากไป
โยชิดะยังเปรียบเทียบว่าคนญี่ปุ่นมักจะมีกรอบที่ชัดเจนในชีวิต ทั้งเรื่องงานความประพฤติและการวางตัว ซึ่งอาจนำไปสู่ความกดดันโดยไม่รู้ตัว แต่ในไทยเขาได้เรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องเป๊ะทุกเรื่องก็มีความสุขได้ โยชิดะยกตัวอย่างว่าในญี่ปุ่นถ้านัดเจอกันเวลาสามโมงเย็นทุกคนต้องมาให้ได้สองนาฬิกาห้าสิบนาที แต่ในไทยเขาเรียนรู้ว่าเวลาไทยไม่ได้หมายถึงความไม่เคารพบ้าง แต่เป็นการไม่เครียดกับชีวิต เขาพบว่าการเครียดกับการต้องมาตรงเวลาทุกครั้ง กลับทำลายสุขภาพจิต เขาเสริมว่าหนึ่งในบทเรียนที่มีค่าสำหรับเขาคือการยอมรับความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนา ความเชื่อ ความรักหรือแม้แต่ไลฟ์สไตล์ของผู้คน เพราะสังคมไทยแม้จะมีรากฐานจากพุทธศาสนา แต่ก็เปิดรับความแตกต่างในแบบที่ญี่ปุ่นยังไม่กล้าเผชิญ ท้ายที่สุดโยชิดะสรุปว่า สิ่งที่เขาได้จากการใช้ชีวิตในไทยไม่ใช่แค่แดดทะเลหรืออาหารอร่อย แต่คือการเข้าใจตนเองมากขึ้นผ่านสายตาของวัฒนธรรมอื่น และเขายังยืนยันว่าถ้าเลือกได้อีกครั้ง เขาก็ยังจะเลือกประเทศไทยเหมือนเดิม และนั่นคือเรื่องราวของโยชิดะ ชาวญี่ปุ่นที่พบความเรียบง่ายในสถานที่ที่เขาไม่คิดว่าจะกลายเป็นบ้าน จากโตเกียวที่เงียบงันสู่เมืองไทยที่อบอุ่น จากคนที่ไม่เคยยิ้มให้คนแปลกหน้าสู่ชีวิตเรียบง่ายแบบคนไทย ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ